กำลังอร่อยเลยนะคะกำลังอร่อยเลย <laughs> นะคะทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะแม่เพียงนี้ทุกคนตำป่าผสมตำไทยนะคะเพื่อนๆเขาบอกตำรวมทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆเนาะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้นะคะตำไทยใส่ทุกอย่างเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะเดี๋ยวยายหมีจะชิมให้ดูนะคะเพื่อนๆนะคะจะคงขอบคุณค่ะนะคะสำหรับคลิปตำส้มตำนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาอร่อยกันต่อนะคะเดี๋ยวมาอร่อยกันต่อนะคะตอนนี้ขัดค้าก็มาพอดีเลยนะคะพอดีไม่อยากให้โดนแสงนะคะเพื่อนๆเนาะโอเคนะคะโอเคนะคะยายหมีก็นั่งบังแสงอยู่นะคะอยู่ข้างๆยายหมีนี่เลยค่ะตำส้มตำอร่อยค่ะเพื่อนๆเที่ยงนี้ทุกคนตำป่าผสมตำไทยนะคะเพื่อนๆเขาบอกตำรวมทุกอย่างเลยนะคะบายค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอร่อยใหญ่เลยนะคะอร่อยใหญ่เลย ขนมจีนเต็มเลยนะค่ะก็มาพอดีเลยนะคะพอดีไม่อยากให้โดนแสงนะคะเพื่อนๆเนาะโอเคนะคะโอเคนะคะยายหมีก็นั่งบังแสงอยู่ดูคลิปของยายหมีนะคะก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะอะไรอันนี้ผักพายนะคะกินกับส้มตำอร่อยมากจ้าเพื่อนๆจ้ามาชิมกันเลยนะคะทุกคนนะคะนี้นะคะตำไทยใส่ทุกอย่างเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะอะไรอันนี้ผักพายนะคะกินกับส้มตำอร่อยมากจ้าเพื่อนๆจ้ามาชิมกันเลยนะคะทุกคนนะคะดูคลิปของยายหมีนะคะก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆแต่ก็อร่อยขมอร่อยนะคะเป็นผักพายนะคะตำป่าผสมตำไทยนะคะวันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆแต่ก็อร่อยขมอร่อยนะคะเป็นผักพายนะคะตำป่าผสมตำไทยนะคะวันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรกำลังอร่อยเลยนะคะกำลังอร่อยเลย <laughs> นะคะทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะแม่ของลูกค้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะกำลังอร่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ อ่าโดนโดนขัดจังหวะ <laughs> ต่อด้วยผักพายอีกนะคะเพื่อนนะคะ กำลังตำใหญ่เลยนะคะ ค่ะนะคะ ทุกคนเนาะ มาค่ะ กำลังอร่อยนะคะ ลูก กำลังอร่อยเลยนะคะกำลังอร่อยเลย <laughs> นะคะทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายนะคะ ต่อเลยนะคะเพื่อนๆเนาะต่อเลยนะคะ มากินส้มตำกันต่อเลยนะคะ <laughs> นี้นะคะ ตำไทยใส่ทุกอย่างเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ กำลังอร่อยเลยนะคะกำลังอร่อยเลย <laughs> นะคะทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะบ๊าย กำลังอร่อยเลยนะคะกำลังอร่อยเลย <laughs> นะคะทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อร่อยใหญ่เลยนะคะ อร่อยใหญ่เลย <laughs> ขนมจีนเต็มเลยนะ อะไรอันนี้ผักพายนะคะ กินกับส้มตำอร่อยมากจ้าเพื่อนๆจ้า มาชิมกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เพื่อนนะคะ กำลังตำใหญ่เลยนะคะ ค่ะนะคะ ทุกคนเนาะ มาค่ะ กำลังอร่อยนะคะ ลูก จ้าเพื่อนนะคะ กำลังตำใหญ่เลยนะคะ ค่ะนะคะ ทุกคนเนาะ มาค่ะ กำลังอร่อยนะคะ ลูกนี้นะคะ ตำไทยใส่ทุกอย่างเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะก็มาพอดีเลยนะคะ พอดีไม่อยากให้โดนแสงนะคะเพื่อนๆเนาะโอเคนะคะ โอเคนะคะ ยายมีก็นั่งบังแสงอยู่เพื่อนนะคะ กำลังตำใหญ่เลยนะคะ ค่ะนะคะ ทุกคนเนาะ มาค่ะ กำลังอร่อยนะคะ ลูก กำลังอร่อยเลยนะคะกำลังอร่อยเลย <laughs> นะคะทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะบ๊าย จ้าท่านของลูกค้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นิดหน่อยนะคะเพื่อนๆแต่ก็อร่อยขมอร่อยนะคะเป็นผักพายนะคะ ตำป่าผสมตำไทยนะคะวันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร นะคะ แต่แสงไฟนะคะเพื่อนๆเนาะ ลูกค้าก็อยากจะได้ของนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เราก็กินได้ดูคลิปของยายหมีนะคะก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะ ลูกค้าก็มาพอดีเลยนะคะ พอดีไม่อยากให้โดนแสงนะคะเพื่อนๆเนาะโอเคนะคะโอเคนะคะ ยายหมีก็นั่งบังแสงอยู่บายค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อร่อยใหญ่เลยนะคะอร่อยใหญ่เลย <laughs> ขนมจีนเต็มเลยนะนี้นะคะ ตำไทยใส่ทุกอย่างเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะตำรวมทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆเนาะจะมีขนมจีนด้วยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ชิมเลยนะคะคำแรกเลยนะ กำลังอร่อยเลยนะคะกำลังอร่อยเลย <laughs> นะจ๊ะทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊าย จ้านะคะ เอาเอาเข้าไปอืม อร่อยใหญ่เลยนะคะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายเพื่อนๆของลูกค้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บายค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อร่อยใหญ่เลยนะคะอร่อยใหญ่เลย <laughs> ขนมจีนเต็มเลยนะนะคะต่อเลยนะคะเพื่อนๆเนาะต่อเลยนะคะ มากินส้มตำกันต่อเลยนะคะ <laughs> นี้นะคะ ตำไทยใส่ทุกอย่างเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะบายค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อร่อยใหญ่เลยนะคะอร่อยใหญ่เลย <laughs> ขนมจีนเต็มเลยนะนะคะ แต่แสงไฟนะคะเพื่อนๆเนาะ ลูกค้าก็อยากจะได้ของนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เราก็กินได้ เอาผักลงก่อนเลยนะคะ ตามด้วยส้มตำนะคะ จะมีหอยด้วยนะคะส้มตำมีหอยมีทุกอย่างเอาเอาเข้าไปอืม อร่อยใหญ่เลยนะคะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายเพื่อนๆจ้านะคะ จ้านะคะ ตำรวมทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆเนาะจะมีขนมจีนด้วยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ชิมเลยนะคะคำแรกเลยนะ เพื่อนๆเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปเอาเอาเข้าไปอืม อร่อยใหญ่เลยนะคะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะ